ความจริงที่ถูกปกปิดไว้กำลังจะถูกเปิดเผย ศึกปราสาทตาควายไม่ใช่เพียงแค่การปะทะชายแดนธรรมดา แต่คือบทเรียนเลือดที่ซ่อนเร้นใครคือผู้ล้มตาย 800 นาย และใครกันที่อยู่เบื้องหลังเงามืดของสงครามนี้ ในโลกที่เต็มไปด้วยข่าวลวงและการบิดเบือนศึกปราสาทตาควายกลับเป็นบาดแผลแห่งความจริงที่ไม่อาจปิดบังได้เสียงกระสุนและควันไฟที่ปกคลุมท้องฟ้าในวันนั้นไม่ได้เพียงพรากชีวิตทหาร 800 นายแต่ยังได้เปิดโปงเงามืดของอำนาจ และผลประโยชน์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังใครคือผู้ได้ประโยชน์จากเลือดที่หลั่งริน และใครคือผู้แบกรับชะตากรรมแห่งความสูญเสียนี้ วันนี้ความจริงจะถูกเปิดเผย ความจริงที่ถูกปกปิดไว้นานกำลังถูกเปิดเผยออกมาศึกปราสาทตาควายไม่ใช่เพียงแค่เหตุการณ์ชายแดนธรรมดา แต่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมือง และความมั่นคงของภูมิภาคข่าวลือที่สะพัดไปทั่วทั้งกัมพูชา และประเทศเพื่อนบ้านบอกว่าหน่วยรบพิเศษที่ชื่อว่า BHQ ซึ่งได้รับการฝึกมาอย่างเข้มข้น เพื่อทำหน้าที่องครักษ์ปกป้องฮุนเซนได้ถูกทำลายลงอย่างหนักเสียทหารไปกว่า 800 นายภายในศึกเดียว ผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่าเหตุใดข่าวนี้ ถึงไม่ถูกนำเสนอในสื่อหลักเสียงจากทหารเกษียณบางคนแอบเล่าว่าศึกครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการปะทะเล็กๆ แต่เป็นการเผชิญหน้าที่มีเดิมพันสูงฝ่ายตรงข้ามใช้ทั้งกลยุทธ์และอาวุธทันสมัยกว่าที่คาดคิดกำลังรบBHQที่เคยถูกมองว่าแข็งแกร่ง และไร้เทียมทานกลับกลายเป็นเป้าหมายที่ถูกบดขยี้อย่างรวดเร็ว ในหมู่ชาวบ้านแถบชายแดนเสียงระเบิดและเสียงปืนยังคงก้องอยู่ในความทรงจำพวกเขาเล่าว่าคืนนั้นท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงไฟจากการโจมตีเสียงหวีดหวิวของกระสุนดังขึ้นไม่ขาดสาย และในเวลาไม่กี่ชั่วโมงกองกำลังที่เคยยืนหยัดก็ล้มตายเกลื่อนพื้นดินหลายศพถูกเก็บกู้ไม่ทันบางคนหายสาบสูญไปในป่า สิ่งที่ทำให้ผู้คนตื่นตระหนกคือการปิดข่าวจากทางการรัฐบาลกัมพูชาเลือกที่จะเงียบสื่อในประเทศถูกควบคุมให้รายงานเพียงว่าเป็นการปะทะเล็กน้อย แต่ข้อมูลจากวงในกลับบอกว่าความเสียหายร้ายแรงกว่าที่คิดหลายครอบครัวของทหารยังคงไม่ได้รับการยืนยันชัดเจนว่าลูกหลานของพวกเขามีชีวิตอยู่หรือไม่ ขณะเดียวกันในเวทีการเมืองเรื่องนี้กลับสร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงฝ่ายตรงข้ามของฮุนเซนใช้โอกาสนี้โจมตีว่าการสูญเสียครั้งใหญ่เช่นนี้ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความล้มเหลวของรัฐบาลที่ปิดบังความจริง และไร้ประสิทธิภาพในการคุมกองกำลังพิเศษที่ควรจะปกป้องผู้นำสูงสุดในฝั่งประชาชนความโกรธแค้นเริ่มปะทุหลายคนบอกว่า พวกเขาไม่ใช่แค่เสียลูกชายไปแต่ยังเสียความเชื่อมั่นในผู้นำไปพร้อมกันด้วยเสียงกระซิบในตลาดในหมู่บ้าน และในโซเชียลมีเดียเริ่มดังขึ้นทุกวันว่าศึกปราสาทตาควายคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในกัมพูชาความโกรธแค้นที่ก่อตัวอยู่ในใจของประชาชนไม่ได้หยุดเพียงการบ่นปากต่อปาก แต่เริ่มกลายเป็นแรงกดดันที่แทรกซึมเข้าสู่สังคมอย่างเงียบๆหลายครอบครัวของทหารที่หายไปเริ่มรวมตัวกันพวกเขาเรียกร้องให้รัฐบาลออกมาชี้แจงความจริง ไม่ใช่เพียงคำตอบกำกวมที่ซ้ำๆว่าทุกอย่างอยู่ในการควบคุม เพราะสิ่งที่ประชาชนเห็นและได้ยินมันสวนทางกับคำพูดเหล่านั้นโดยสิ้นเชิง แหล่งข่าวลับภายในกองทัพบอกว่าการสูญเสีย 800 ชีวิตนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะการประเมินศัตรูต่ำเกินไปหน่วย BHQ ที่เคยถูกฝึกมาเพื่อปกป้องฮุนเซนในสถานการณ์ฉุกเฉินไม่เคยถูกส่งไปเผชิญกับสงครามเต็มรูปแบบมาก่อนครั้งนี้ พวกเขาถูกโยนเข้าสู่สนามรบโดยไร้การเตรียมพร้อมเพียงพอ ผลที่ตามมาคือความสูญเสียอย่างสาหัสที่ไม่สามารถปิดบังได้ ในเวทีระหว่างประเทศข่าวลือเกี่ยวกับศึกปราสาทตาควายเริ่มแพร่ไปยังประเทศเพื่อนบ้านนักวิเคราะห์ต่างชาติบางคนกล่าวว่า ความเงียบของรัฐบาลกัมพูชาคือสัญญาณอันตราย เพราะยิ่งเงียบเท่าไหร่ยิ่งแสดงว่าความเสียหายจริงรุนแรงเพียงนั้นกัมพูชาอาจต้องเผชิญแรงกดดันจากภายในและภายนอกพร้อมกัน คืนหนึ่งบนโลกออนไลน์มีภาพถ่ายบางส่วนรั่วออกมาภาพศพทหารที่ถูกวางเรียงกัน โดยไม่มีแม้แต่ผ้าคลุมทำให้ผู้คนสั่นสะเทือนภาพนั้นถูกลบออกอย่างรวดเร็ว แต่ไม่ทันเวลาเพราะถูกแชร์ต่อไปนับพันครั้งผู้คนถามกันว่า ถ้าการสูญเสียเพียงเล็กน้อยแล้วทำไมต้องซ่อนภาพเหล่านี้ ความเงียบของฮุนเซนยิ่งทำให้ข่าวลือหนักขึ้นบางคนเชื่อว่า เขากำลังเผชิญแรงกดดันจากฝ่ายในรัฐบาลเองกลุ่มอำนาจที่เคยสนับสนุนเริ่มลังเล เพราะการสูญเสียกำลังพลระดับหน่วยองครักษ์ไม่เพียงแต่เป็นหายนะทางทหาร แต่ยังเป็นการสั่นคลอนความมั่นคงของอำนาจผู้นำโดยตรง ในหมู่ชาวบ้านชายแดนทุกวันนี้ เมื่อดวงอาทิตย์ตกความกลัวก็ยังคงปกคลุมไปทั่วพวกเขาบอกว่าเสียงกรีดร้องในคืนนั้นยังติดหูอยู่บางครอบครัว ต้องเฝ้ารอซากศพที่ไม่เคยกลับมาความเจ็บปวดกลายเป็นความโกรธ และความโกรธกำลังกลายเป็นคำถามที่ไม่มีใครกล้าตอบ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นจากภายในกองทัพเอง นายทหารบางคนที่เคยภักดีต่อฮุนเซนเริ่มตั้งคำถามอย่างเปิดเผยว่าการสูญเสียครั้งนี้เกิดจากความผิดพลาดของใคร และทำไมชีวิตทหารธรรมดาต้องถูกใช้เป็นโล่กำบังเพื่อปกป้องเก้าอี้ของผู้นำนักการเมืองระดับสูงบางคนก็เริ่มลังเลใจความเงียบของผู้นำไม่ได้ทำให้พวกเขารู้สึกมั่นคง แต่กลับทำให้ความกลัวเพิ่มมากขึ้นเพราะหากอำนาจเริ่มสั่นคลอนไม่มีใครสามารถทำนายได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ประชาชนตามท้องถนนเริ่มออกมาพูดเสียงดังขึ้นพวกเขาไม่ได้แค่ถามหาความจริง แต่เริ่มตั้งข้อสงสัยว่าความสูญเสีย 800 ชีวิตเป็นเพียงตัวเลขจริง หรือยังมีสิ่งที่ถูกปกปิดไว้อีกการชุมนุมเล็กๆเกิดขึ้นตามหัวเมืองใหญ่บางคนถือป้ายที่เขียนว่าชีวิตพวกเขามีค่าหรือเป็นเพียงหมากบนกระดานภาพเหล่านี้เริ่มถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกออนไลน์แม้รัฐบาลพยายามกดดันให้ลบแต่ยิ่งลบก็ยิ่งถูกแชร์ความโกรธค่อยๆกลายเป็นไฟลุกลามในใจคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะนักศึกษาพวกเขามองว่าศึกปราสาทตาควายไม่ใช่แค่สงครามระหว่างกองกำลังแต่เป็นเครื่องพิสูจน์ความล้มเหลวของระบบอำนาจที่กดทับประชาชนมานานหลายคนเริ่มพูดคำว่าการเปลี่ยนแปลง ออกมาอย่างไม่เกรงกลัวแม้จะรู้ว่าการพูดเช่นนี้อาจหมายถึงการถูกติดตาม ในอีกด้านหนึ่งมีข่าวลือว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงบางกลุ่มเริ่มเจรจาลับๆพวกเขามองเห็นโอกาสที่จะผลักดันการเปลี่ยนแปลงจากภายในเพราะการสูญเสียครั้งนี้ไม่ได้เพียงสั่นคลอนกองทัพแต่ยังทำให้ผู้สนับสนุนจากต่างชาติเริ่มตั้งคำถามฮุนเซนเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นศูนย์กลางของความโกลาหลคืนหนึ่งในพนมเปญเสียงประทัดถูกจุดขึ้นบนถนนแต่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่ามันเป็นการเฉลิมฉลองพวกเขาแน่ใจว่ามันคือสัญญาณเตือนการลุกฮืออาจใกล้กว่าที่หลายคนคิดและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือความจริงที่ว่าศัตรูของฮุนเซนอาจไม่ใช่แค่กองกำลังจากภายนอกอีกต่อไปแต่คือเงาที่กำลังคืบคลานมาจากภายในอำนาจของเขาเองเช้าวันถัดมาเมืองหลวงเต็มไปด้วยบรรยากาศที่กดดันทหารลาดตระเวนตามท้องถนนมากขึ้นผู้คนถูกตรวจสอบบัตรประชาชนแทบทุกจุดแต่แทนที่สิ่งนี้ จะทำให้ประชาชนหวาดกลัวกลับกลายเป็นเชื้อไฟใหม่ที่กระตุ้นความโกรธหลายคนเริ่มตะโกนด่าทอ เจ้าหน้าที่อย่างเปิดเผยกล้องโทรศัพท์มือถือบันทึกภาพเหล่านี้ไว้ และภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงคลิปสั้นๆก็กระจายไปทั่วโลกออนไลน์เสียงเรียกร้องความยุติธรรมดังกึกก้องยิ่งขึ้นในทำเนียบรัฐบาลฮุนเซนนั่งอยู่ในห้องประชุมใหญ่พร้อมคณะองครักษ์และนายพลระดับสูง สีหน้าเขาเคร่งเครียดกว่าครั้งไหนๆรายงานจากพื้นที่รบยืนยันตัวเลข800ศพอย่างชัดเจนไม่มีทางปกปิดได้อีกต่อไปแต่สิ่งที่เขากังวลมากกว่าคือกระแสภายในกองทัพนายพลบางคนแสดงท่าทีไม่พอใจต่อคำสั่งที่นำไปสู่ความสูญเสียมหาศาลเช่นนี้เสียงกระซิบเรื่องการหักหลังเริ่มหนาหูขึ้นทุกวันกลางดึกคืนนั้นมีการประชุมลับระหว่างกลุ่มนายทหารและนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามพวกเขาไม่ได้พูดถึงการปฏิรูปหากแต่พูดถึงการโค่นล้ม พวกเขาเชื่อว่าประชาชนพร้อมแล้ว และกองทัพส่วนหนึ่งก็พร้อมเช่นกันเพียงแค่รอจังหวะที่เหมาะสม เพื่อหันปืนไปทางคนที่พวกเขาเคยปกป้อง ในตลาดเช้าของพนมเปญมีหญิงชรานั่งขายผักพลางพูดกับลูกค้าเบาๆว่า เลือด800หยดนี้จะไม่สูญเปล่า คำพูดนั้นแม้จะสั้นแต่ก็สะท้อนความรู้สึกของทั้งประเทศผู้คนไม่ได้กลัวอีกต่อไปแต่กำลังรอวันที่ฟ้าสีเทาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแห่งการต่อสู้แสงไฟในวังส่องสว่างตลอดทั้งคืนฮุนเซนไม่ได้นอนเขารู้สึกได้ถึงเงาที่กำลังคืบคลานเข้ามาไม่ว่า จะเป็นเงาของประชาชนที่พร้อมลุกฮือ หรือเงาของผู้ภักดีที่อาจกลายเป็นศัตรูในพริบตาเดียวทุกวินาทีที่ผ่านไปคือการนับถอยหลัง และเสียงกลองแห่งการเปลี่ยนแปลงก็ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆรุ่งเช้าวันหนึ่งถนนสายหลักกลางกรุงพนมเปญถูกปิดกั้นโดยฝูงชนจำนวนมหาศาลผู้คนหลายหมื่นรวมตัวกัน โดยไม่ได้นัดหมายเสียงตะโกนคืนความยุติธรรม ก้องสะท้อนท้องฟ้าธงชาติถูกโบกสะบัดเคียงข้างกับแผ่นป้ายที่เขียนด้วยลายมือว่า800ชีวิตต้องไม่สูญเปล่าบรรยากาศร้อนแรงจนเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนเริ่มลังเลหลายคนเพียงยืนเฉยปฏิเสธที่จะใช้ความรุนแรงกับประชาชน ข่าวการชุมนุมแพร่ไปทั่วโลกภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงสื่อต่างชาติรายงานสดอย่างต่อเนื่องสายตานานาชาติ จับจ้องมาที่รัฐบาลกัมพูชาขณะที่ภายในทำเนียบฮุนเซนมองออกไปยังหน้าต่างสีหน้าเต็มไปด้วยความกังวลเขารู้ว่าหากปล่อยให้สถานการณ์บานปลายอำนาจที่เขาก่อร่างสร้างมาหลายทศวรรษอาจพังทลายลงในพริบตา ในอีกมุมหนึ่งของกองทัพกลุ่มนายทหารระดับกลางเริ่มรวมตัวกันอย่างเงียบๆพวกเขาพูดคุยถึงความล้มเหลวในการสั่งการ และตั้งคำถามว่าการภักดีต่อผู้นำที่ทำให้ทหารตายไปกว่า800ชีวิตนั้นคุ้มค่า หรือไม่บางคนถึงกับเอ่ยปากว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเลือกข้างประชาชนไม่ใช่อำนาจเผด็จการ เมื่อเสียงของประชาชนและความลังเลในกองทัพผสานกันแรงสั่นสะเทือนก็ยิ่งรุนแรงเมืองทั้งเมืองคล้ายกับภูเขาไฟที่กำลังจะปะทุทุกตรอกซอกซอยเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยเรื่องการเปลี่ยนแปลงเด็กหนุ่มสาววาดสัญลักษณ์ต่อต้านบนกำแพงบ้านแม่ แต่พระสงฆ์ในวัดยังเอ่ยสาธยายธรรมว่าความอยุติธรรมไม่อาจยืนยาวค่ำวันนั้นแสงไฟจากหน้าทำเนียบรัฐบาลสว่างไสวเหมือนกลางวันเสียงลือหนาหูว่า อาจมีการรัฐประหารในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าฮุนเซนนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ใหญ่มือกำแน่นกับพนักเท้าเขารู้ว่าศัตรูไม่ได้อยู่แค่ภายนอกกำแพงแต่ยังซ่อนอยู่ภายในกำแพงเดียวกันทุกลมหายใจของเมืองหลวงกลายเป็นเสียงนับถอยหลังก่อนที่ชะตากรรมของกัมพูชา จะเปลี่ยนไปตลอดกาลเที่ยงคืนตรงเสียงปืนแตกขึ้นกลางกรุงพนมเปญเสียงกึกก้องสะท้อนออกมาจากค่ายทหารใหญ่ไม่ไกลจากทำเนียบรัฐบาลประชาชนที่ยังปักหลักชุมนุมอยู่หน้าถนนต่างพากันแตกตื่น แต่ไม่นานนักข่าวกระซิบก็แพร่กระจายไปทั่วว่ากองทัพบางส่วนประกาศไม่ขึ้นตรงต่อฮุนเซนแล้วในค่ายทหารนั้นนายพลคนหนึ่งยืนประกาศเสียงดังผ่านลำโพงต่อหน้าทหารหลายพันนายเขาพูดชัดเจนว่า เราจะไม่ยอมให้เลือดของพี่น้อง800ชีวิตไหลทิ้งเปล่าอีกต่อไปวันนี้เรายืนข้างประชาชน เสียงโห่ร้องดังสนั่นกองกำลังBHQที่เหลืออยู่เริ่มสับสนบางหน่วยวางอาวุธบางหน่วยหนีออกจากเมือง ในทำเนียบฮุนเซนได้รับรายงานทีละชิ้นว่า เส้นทางรอบเมืองถูกตัดขาดเขาพยายามโทรหาพันธมิตรต่างชาติแต่ปลายสายเต็มไปด้วยความเงียบไม่มีใครอยากข้องเกี่ยวกับไฟสงครามที่ลุกโชนขึ้นกลางกัมพูชาขณะเดียวกันประชาชนหลายหมื่นคนกรูเข้ามายังจุดยุทธศาสตร์หลักๆของเมืองพวกเขานำธงชาติ และป้ายข้อความอำนาจประชาชน ไปปักไว้ตรงกลางถนนสตรีชราเดินออกมาพร้อมธูปเทียนจุดไฟกลางฝูงชนเสมือนเป็นสัญลักษณ์ว่าความจริงได้ส่องสว่างแล้วกระแสการลุกฮือแพร่ไปยังเมืองต่างๆอย่างรวดเร็วทั้งเสียมเรียบพระตะบอง และกำปงจามต่างมีการเดินขบวนขนาดใหญ่กองกำลังท้องถิ่นบางส่วนเลือกเข้าร่วมกับผู้ชุมนุมประชาชนเริ่มเรียกปรากฏการณ์นี้ว่ารุ่งอรุณของกัมพูชาใหม่ท่ามกลางความโกลาหลฮุนเซนนั่งก้มหน้าในห้องมืดเสียงระเบิดเบาๆดังอยู่ไกลๆเขาหยิบภาพถ่ายครอบครัวขึ้นมามองดวงตาสั่นระริกเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เพราะเขารู้แล้วว่า อำนาจที่เขาครอบครองมายาวนานกำลังจะพังทลายลงต่อหน้าต่อตา และไม่มีใครหยุดมันได้อีกต่อไปรุ่งเช้าหลังเสียงปืนเงียบเมืองทั้งเมืองยังคงปกคลุมด้วยหมอกควันกลิ่นดินปืนยังไม่จางหายผู้คนหลายหมื่นยังคงยึดพื้นที่สำคัญในพนมเปญเสียงตะโกนว่าเสรีภาพความยุติธรรม ดังสะท้อนทุกถนนภายในทำเนียบรัฐบาลฮุนเซนถูกบีบให้ออกมาประกาศทางโทรทัศน์ แต่เมื่อภาพถ่ายทอดสดขึ้นทั่วประเทศเห็นเพียงใบหน้าซีดเซียวของชายผู้เคยมีอำนาจสูงสุดเขาพยายามกล่าวถ้อยคำเพื่อรักษาสถานการณ์แต่เสียงโห่ร้องจากนอกทำเนียบก็ดังกว่าคำพูดของเขาเสียอีกทันใดนั้นข่าวด่วนก็แพร่ไปทั่วว่าคณะนายพลได้เข้าสู่ทำเนียบแล้ว รถหุ้มเกราะแล่นเข้ามาอย่างช้าๆผู้บัญชาการกองกำลังปฏิรูปก้าวขึ้นบันไดพร้อมทหารติดอาวุธเต็มกำลังฮุนเซนถูกสั่งให้ลุกขึ้นยืนมือทั้งสองถูกใส่กุญแจทันทีเสียงโห่ร้องของประชาชนจากภายนอกดังสนั่นราวกับฟ้าผ่าที่ปลดปล่อยความมืดมนที่ปกคลุมประเทศมานานหลายสิบปีท้องฟ้าเริ่มเปิดเมฆควันค่อยๆสลายไปผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้พร้อมตะโกนว่า เลือดของ800ชีวิตไม่สูญเปล่า ชายหนุ่มอีกคนชูธงชาติขึ้นเหนือหัวน้ำตาไหลด้วยความภาคภูมิใจ ภาพข่าวถูกส่งออกไปทั่วโลกทันทีพาดหัวสื่อระบุว่าจุดสิ้นสุดของยุคฮุนเซน โลกภายนอกจับตาดูการเปลี่ยนผ่านครั้งประวัติศาสตร์นี้ ขณะที่ในกัมพูชาเองผู้คนเริ่มเขียนประโยคเดียวกันบนกำแพงเมืองว่าประชาชนคือเจ้าของแผ่นดิน และนั่นคือวันที่กัมพูชาได้ลืมตาเข้าสู่เช้าวันใหม่วันที่ความจริงที่ถูกปิดบังมานานได้ถูกเปิดเผยอย่างไม่อาจปิดได้อีกต่อไปเสียงระฆังจากวัดเก่าดังขึ้น3 ครั้งทั่วนครพนมเปญเสียงนั้นกลายเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ผู้คนจากทุกสารทิศหลั่งไหลเข้ามาที่จัตุรัสกลางเมืองต่างนำดอกบัว และเทียนมาวางไว้เป็นสัญลักษณ์ของการไว้อาลัยแก่ผู้เสียสละ800ชีวิต และเป็นคำมั่นสัญญาว่าเลือดของพวกเขาจะกลายเป็นเส้นทางสู่เสรีภาพบนเวทีชั่วคราวที่ถูกตั้งขึ้นอย่างเร่งด่วนกลุ่มผู้นำฝ่ายปฏิรูปปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนหนึ่งในนั้นประกาศเสียงดังก้องว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอำนาจไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นของประชาชนทุกคน คำพูดนั้นจุดประกายเสียงปรบมือดังก้องสนั่นบางคนถึงกับคุกเข่าร้องไห้ด้วยความโล่งใจ ในขณะเดียวกันสถานทูตหลายประเทศรีบออกแถลงการสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านอย่างสันติและเรียกร้องให้กัมพูชาเข้าสู่การเลือกตั้งอย่างโปร่งใสภาพบนหน้าหนังสือพิมพ์ต่างประเทศเต็มไปด้วยรูปธงชาติกัมพูชาที่โบกสะบัดเหนือมหาสมุทรผู้คนนักวิเคราะห์การเมืองทั่วโลกพากันกล่าวว่า นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กัมพูชาค่ำคืนนั้นถนนทุกสายเต็มไปด้วยแสงเทียนผู้คนต่างร้องเพลงพื้นบ้านที่ถูกห้ามมานานหลายสิบปีบางครอบครัวพากันนำอาหารมาแบ่งปันบรรยากาศราวกับงานฉลองอิสรภาพที่ทุกคนรอคอยมาชั่วชีวิตแต่ท่ามกลางรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความสุขยังมีเสียงกระซิบเตือนว่าการต่อสู้เพิ่งจะเริ่มต้น เพราะแม้อำนาจเก่าได้ล่มสลายแล้วเงาของความหวาดกลัวและเครือข่ายที่ซ่อนเร้นยังคงอยู่และประชาชนจะต้องจับมือกันแน่นกว่าเดิมเพื่อปกป้องอนาคตที่เพิ่งได้มาด้วยเลือดเนื้อของผู้กล้ารุ่งอรุณของกัมพูชาใหม่จึงเริ่มขึ้น เมื่อเสียงแห่งความจริงเริ่มดังขึ้นในเงามืดของศึกปราสาทตาควายความลับที่เคยถูกปิดตายไว้ด้วยอำนาจและผลประโยชน์เริ่มร้าวรานความจริงที่ว่ามีทหารนับร้อยนับพันถูกส่งไปสังเวยในสงครามที่ไร้ความหมายถูกซ่อนเร้นไว้ใต้พรมของการเมืองการเสียสละอันยิ่งใหญ่กลับถูกลดทอนเหลือเพียงตัวเลขและเสียงร้องไห้ของครอบครัวทหารก็ถูกกลบด้วยคำสั่งจากผู้มีอำนาจแต่ความจริงไม่มีวันถูกฝังกลบตลอดไปเมื่อสื่อบางส่วนกล้าลุกขึ้นมาเล่าความจริงที่ได้จากแหล่งข่าววงในความจริงก็เหมือนไฟที่ลุกลามมันเริ่มจากประกายเล็กๆที่ผู้คนยังไม่เชื่อจนเมื่อหลักฐานและเสียงจากผู้เห็นเหตุการณ์เริ่มปรากฏขึ้นมาผู้คนจำนวนมากเริ่มตื่นรู้ และตั้งคำถามกับสิ่งที่ตนเคยเชื่อมาตลอดว่าสิ่งที่รัฐบาลประกาศกับความจริงที่เกิดขึ้นจริงนั้นต่างกันราวฟ้ากับเหวเรื่องราวของทหาร800นายที่สิ้นชีวิตในศึกปราสาทตาควาย ไม่ใช่เพียงแค่สถิติ แต่คือชีวิตคือครอบครัวคืออนาคตที่ถูกพรากไปทหารเหล่านี้ ไม่ได้ตายเพราะศัตรูแต่ตายเพราะคำสั่งที่แฝงไปด้วยผลประโยชน์ทางการเมืองตายเพราะถูกใช้เป็นหมากในกระดานที่พวกเขาไม่เคยมีสิทธิ์เลือก เสียงสะท้อนของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เริ่มดังขึ้นพวกเขาเล่าถึงคืนที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเสียงระเบิด และควันไฟที่ไม่รู้จะจบสิ้นเมื่อไรเด็กๆถูกอุ้มหนีเข้าป่าผู้หญิงร้องไห้หาสามีที่ไม่กลับมา และผู้สูงอายุ ที่ได้แต่ภาวนาให้เช้าวันใหม่มาถึง โดยไม่ต้องเจอกับโศกนาฏกรรมซ้ำอีก สังคมเริ่มเรียกร้องความจริงพวกเขาไม่ยอมรับการโกหกอีกต่อไปชื่อของศึกปราสาทตาควายกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจ็บปวด แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้เพื่อความจริง รัฐบาลพยายามกดทับข่าวสารพยายามสร้างเรื่องเล่าใหม่ เพื่อกลบเกลื่อน แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปโซเชียลมีเดีย และผู้คนที่ไม่กลัวอำนาจเริ่มเผยแพร่เรื่องจริงออกไปทุกทิศทางความเงียบที่เคยครอบงำถูกทำลายเสียงที่เคยถูกปิดปากเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ และที่สุดแล้วความจริงก็เผยโฉมออกมาอย่างสมบูรณ์ ความจริงที่โหดร้ายนี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากเริ่มมองเห็นว่าสิ่งที่พวกเขาเคยเชื่อถืออาจเป็นเพียงมายาคติที่สร้างขึ้นเพื่อควบคุมพวกเขาความกลัวที่เคยเป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจเริ่มเสื่อมลงเมื่อผู้คนค้นพบว่าความจริงแม้จะเจ็บปวดแต่มันคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการโค่นล้มความอยุติธรรม เรื่องราวของศึกปราสาทตาควาย จึงไม่ใช่เพียงบันทึกของสงครามที่สูญเปล่า แต่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนลุกขึ้นต่อสู้เพื่อตัวเองเพื่อลูกหลาน และเพื่อให้โลกนี้ไม่ต้องจมอยู่กับการโกหกซ้ำเดิมอีกต่อไป ทหาร 800 นายอาจจะไม่ได้กลับมาแต่เสียงของพวกเขายังคงดังก้องในหัวใจของผู้คนความตายของพวกเขาไม่ได้สูญเปล่า เพราะมันได้ปลุกให้ทั้งสังคมตื่นขึ้นมามองเห็นความจริงที่เคยถูกซ่อน และนั่นคือพลังของความจริงพลังที่ไม่มีกระสุนใดฆ่าได้